ในสมัยนั้นศาสนาพราหมณ์นะคะพราหมณ์เขาเจริญเติบโตในเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณ แล้วองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีปัญญาอันสูงสุดนะคะได้รวบรวมในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกสตินะคะฝึกสติให้ยิ่งจนเป็นปัญญานี้นะคะได้รวบรวมเป็นกองกรรมฐานทั้ง สี่สิบ กองบัญญัติขึ้นมาเพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายนะคะได้อบรมจิตวิญญาณของตัวเองก็จากท่านผู้ที่เป็นพราหมณ์ทั้งหลายจนเข้าใจถึงซึ่งพุทธธรรมสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและก็จิตวิญญาณให้มานับถือพุทธศาสนาตามที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้อบรมสั่งสอนไว้ค่ะ ค่ะ ที่ทำที่รักคะขณะนี้นะคะองค์หลวงปู่พุทธอิสระรวมทั้งแกนนำกปปสนะคะภาคเจ็ดบวกสองก็กำลัง ปักธูปในเครื่องไหว้ต่างๆนะคะเป็นการบอกกล่าวต่อเทวดาทั้งหลายนะคะที่ท่านจะมารับเครื่องบวงสรวงในครั้งนี้ค่ะนี่คือเป็นพิธีพราหมณ์แต่ว่าเป็นวิธีแห่งความเชื่อที่มีเหตุและผลรองรับอยู่ค่ะ
ครับวันนี้นอกจากมวลมหาประชาชนแล้วก็มีศิษยานุศิษย์นะครับจากทั่วสารทิศได้มาเข้าร่วมในการประกอบพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นับเป็นเกียรติของพี่น้องกบสเจ็ดบวกสองมวลมหาประชาชนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานอันเป็นมงคลอย่างนี้ในครั้งนี้ด้วยครับ
เอาพวกเราอาราธนาศีลก่อนลูกเอามงคลวิเศษก่อนก็คือศีลสมาธิปัญญาภาวนา ศีล ทานเราบริจาคแล้วต่อไปก็ศีล แก่ภาวนาสมาธิปัญญา วันนี้เป็นวันมหามงคล ว่ามะยังพันเตพร้อมๆกันลูก มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลคอยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารังเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานังเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโส ทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
สาธุกราบ กราบ
เดี๋ยวขณะที่พราหมณ์
กราบ
ไล่พระเวทอ่านพระเวทบวงสรวงเทพยเจ้าพระมหาโพธิสัตว์เจ้า แล้วก็เทพยดาฟ้าดิน ในจตุรทิศเรียบร้อยแล้วขณะที่กำลังจะบวงสรวงเราจะเดินทางไปร่วมหล่อพระเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอ่อ เอ่อเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเรื่องหล่อพระเตรียมทองให้พร้อมหลังจากพราหมณ์เริ่มบวงสรวง ราชสีห์ก็จะเดินทางพา ลูกหลานไปช่วยกันหล่อพระ ให้เข้าใจตามนี้นะเจ้าหน้าที่เตรียมตัวให้พร้อมเลย อ่ะเดินทาง บริจาค นะ เดี๋ยวใส่เฉพาะ ใครจะเอาโลหะเอาทองเอาเงินเอาวัตถุอะไรมาร่วมหลอมเดี๋ยวไปรอหลวงปู่อยู่ตรงหน้าเตาอ่ะลูกนะเดี๋ยวไปถวายตรงนั้น
ขอให้เลื่อนรถด่วนนะครับสวรศรีทอทงเก้าสามสามศูนย์กทมพพานออ่างสองห้าเก้ากทมนะครับเลื่อนรถด่วนนะครับประขวางทางอยู่ครับขอบคุณครับ
ให้เขาไหว้ครูก่อนแล้วค่อยไปหรอก
เชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานรวมกัน
ไม่ช่วยเปิดไมค์ด้วยเจ้าหน้าที่
ขอเคารพขอบูชาพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพ
ไมค์
มหากษัตริยาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาผู้รักษาทั่วแนวเขตวัดอ้อน้อย สยามรัชประเทศ ขออัญเชิญพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอิทราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงดลบันดาลให้พิธีมหามงคลนี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวา อาจาริยปาทังเมสการิยะสัมปินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทธยาวิโยธิยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทเทเวสปภูทิสังเขมันตุมารสิทธิ โอมพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพ มหากษัตริยาธิราชเจ้าพระภูมิพระธรณีกุมภาลีสหปริวารายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโค อัฏฐยังปณิพาหโตเทหิเมสุสัมปติสัพพทา ปุรัตถิมัสมิงทิสาภาเคทตะระโถจะมหาราชา สัพพิวาราเอปิจังเห นรัตขันตุ
<laughs> ร้อน
อ๋อ พอได้อันนี้แล้วถึงจะออกแบบแบบรายละเอียดออกมา ถามรายละเอียดก่อนถาม detail ก่อน
เข้าไหม
ครับ แล้วแบบแล้วแบบเป็น
ไปกันใหญ่แล้วนะ
ต้น รอบนอกมวลชนไม่ต้องให้เข้ามา ให้อยู่รอบนอก ฮัลโหล ว่าเมื่อกี้ว่าหามึงอยู่
อยู่ในนี้เลยอยู่อยู่ในนี้ ป้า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 เสร็จแล้วต่อยครับ พี่เล็กพี่เล็ก เสร็จแล้วถอยเสร็จแล้วถอยครับอย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า อย่าดันครับอย่าดันเข้าไปอย่าดันเข้าไป หยุดก่อนครับหยุดก่อน ถอยหลังครับถอยหลัง ขอพื้นที่หลวงปู่หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีหน้าที่ถอยครับ
เข้าไปได้แล้วก็ไม่ถอยกันนะ
ไม่เป็นไรเลยคนไม่เปิดเลยตรงหนูแล้วค่ะเขารีบดับไฟเลย
ของ
ตุ ทิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโกจะจะรังวาทิตังวาติถังวานิสินนังวาสยานังวารัตติงวาทิววาสัพพทารขันตุมหาเทวาติ นะมามิสุปิงมหาเทวะพระสยามเทวาธิราชอีกท่านผู้มีปุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาโหรพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิและอมรินทราธิราชเจ้าอันเป็นประธานและหมู่นิกรอมรธนาเทพเทวาทรงรักษาสัพพะทุกเทพในภูมิโลกนี้การบัดนี้ข้าพเจ้า จะกระทำพิธีกรรมบูชายาคพิธีบวงสรวงพิธีบูชาเลิกพิธีเททองหล่อพระศรีอริยเมตไตรเพื่อประดิษฐานณวัดอ้อน้อยขอเดชะอรินทราธิสวนราชาธิบดีพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาผู้รักษาทั่วแนวเขตวัดอ้อน้อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สยามรัฐประเทศทั้งปวงจงประสิทธิ์โดยอานุภาพแก่ท่านผู้พุทธะอิสระพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ มวลมหาประชาชนสงฆ์ขอ สงฆ์สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาวัดอ้อน้อยและทุกท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีนี้ทั้งหมดชัยยะชัยยะอโรหิเทวังชัยยะมังรัตตังสุริยังจันทมานะสวัสดิโห ตุ นะมามิอายุสุโชโตเทวสังคายโยข้าแต่เทพยนิกร อวรพระทรงอมรินทราธิราชซึ่งสถิตทิพยพิมานมาศเมืองสวรรค์ช่องจันช่อกำมังจรอีกเทพเมสรศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลเทพอยู่ในอากาศวิมานเทพสถานทุกแห่งหนมีท้าวธตรฐท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวราชเทพเทวะเทวทรงศักดิ์พระเสื้อเมืองทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์เทพทั้งแปดแว่นแคว้นแห่งวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องพิธีกรรมอันข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำถวายขอนมัสการเทพไทย เทวาธิบดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักษาทั่วแนวเขตวัดอ้อน้อยจงเสด็จ มาสถิตสู่ยังอาสน์อันอุราชบรรยงแห่งมณฑลตำแหน่งอันข้าพเจ้าทั้งหลายตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญขอเชิญเทพไทยจงปราโมทย์โปรดรับเครื่องพลีกรรมสังเวยจงมีเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาราธูปเทียนอันข้าพเจ้าทั้งหลายจำยังจำนงเนียนน้อมนำถวายสัพพะปัทวภัยอันตรายอย่าได้มีมาแผ้วพานขอบเขตสถานณที่นี้ ขอเชิญเทพไทยทั้งหลายจงให้ศรีสวัสดิ์แด่ท่านหลวงปู่พุทธอิสระพร้อมด้วยมวลมหาประชาชนกปสและคณะ คณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาวัดอ้อน้อยและทุกท่านที่อยู่ณมณฑลที่นี้ให้เกษมสำราญสถาพรจงเจริญชนมายุบรรลุดังปรารถนาทั้งโรคาอย่าได้แผ่วพานให้เกิดการเดือดร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะพรหมเตเชนะอินทเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปติอาทิโย รัตติมาภาสิจันติมาสนโทคติโยตปติชายีตปติพรหมโน อัฏฐสัพพะมโหรตังพุทโธตปติเตชะสา ติสิทธิกิจจังกิจการกิจใจชอบคิดประกอบก่อสร้างจงเสร็จสมอย่างหวังขัดข้องแปรปรารถนา
แต่ได้มุมแล้วเนี่ย
สิทธิกัมมังการใดตั้งใจปองฉลองเดชแก้วราบอย่าเลยอย่าลาช้าจงได้ดังประสงค์การเทินสิทธิการิยะตถาคโตพระสัพพัญญูตรัสรู้จบมาสยบปีกแล้วขอปัตวันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยพานนา สิทธิ เตโชชโยนิจังท่านมีเดชเรืองปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงกลับแพ้พ่ายผ่องพ้นแบบพานนา สิทธิตาโพธิกันตลังลาภสีสันจงสนั่นหลั่งล้นทันทีทำพ้นอย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสมพรของพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าสิ่ง ผู้รักษาทั่วอาณาเขตวัดอ้อน้อย และสยามรัฐประเทศ จงดลบันดาลให้หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมด้วยมวลมหาประชาชนกปปสแจ้งวัฒนะ ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาวัดอ้อน้อยและทุกท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีนี้ทั้งหมดขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านนึกคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาอุปสรรคปัญหาต่างๆของท่านขอให้หมดไป อย่าช้าให้สมดังข้า ถวายให้นี้เถิด
ที่พี่น้องกำลัง ที่จะ ทำประกอบพิธีเททอง หล่อรูปพระศรีอริยเมตไตรซึ่งขณะนี้หลวงปู่ก็กำลัง ตั้งที่ฐานเจดีย์กับหน้าที่องค์ รูปหล่ออยู่นะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังชมรายการผ่านสถานีโทรทัศน์ในช่วงนี้นะครับภาพที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี้คือการเททอง หล่อรูปพระศรีอริยเมตไตรนะครับพระบรมพระพุทธเจ้า กำลังทำประกอบพิธีเททองหล่อรูปพระศรีอริยเมตไตรอยู่ในขณะนี้ครับ ในขณะนี้พระคุณเจ้าก็กำลังเจริญพุทธมงคลคาถาและมีพี่น้องจำนวนมากมายครับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมในการเททองครับ วันนี้ก็มีพี่น้องพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมายนะครับได้ไปร่วม มาในงานอันเป็นมงคลแห่งนี้นะครับ สำหรับพี่น้องพุทธศาสนิกชนครับในขณะนี้องค์ปู่ก็กำลังประกอบพิธีนะครับในการร่วมสร้างพระศรีอริยเมตไตร นะครับปราบ สรรพสัตว์ เป็นเนื้อทองสำเร็จสูงหกศอกซึ่งจะประดิษฐานณที่สระบัว นะครับอย่างที่หลวงปู่ได้เรียนให้พี่น้องทราบแล้ว ครับในขณะนี้นะครับเรากำลังถ่ายทอดสดผ่านสถานีสารธรรม ซึ่งมีพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับกำลังติดชม ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับทั่วทุกส่วนภูมิภาคของประเทศไทย ครับวันนี้เป็นวันที่สำคัญทางพุทธศาสนาคือเป็นวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวัน ตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก ในวันดังกล่าวนะครับในวันที่แตกต่างกันแต่ในวันเป็นมงคลเช่นกันเป็นวันที่เรารู้กันดีก็คือว่าเป็นวันประสูติ ตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญโลกนะฮะซึ่งพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและมีการเวียนเทียนสวดมนต์ประกอบพิธีสวดต่างๆในทั่ว ทุกภาคส่วนที่พี่น้องนับถือศาสนาพุทธอยู่ครับ
ล้นล้นล้น
ครับใน
ช่วยช่วยถ่ายผมหน่อยนะ
หลังจากที่ ประกอบพิธีเทียนทอง
พี่พี่บุตรใช่ไหมคะ ที่เป็นสบงอ่ะ พี่พี่บุตรใช่ไหม เออหนู
ในขณะนี้นะครับพิธีการเทียนทองยังไม่ สำเร็จนะครับหลวงปู่ก็ยังพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มีพี่น้องจำนวนมากมายได้นำโลหะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับหรือโลหะต่างๆที่ ใช้ในการหล่อ รูปพระศรีอริยเมตไตรปางโปรดสรรพสัตว์นะครับซึ่งเป็นเนื้อทองผสมทองสอง
ไม่สนใจละถ่ายเอาแต่เสียง
ในขณะนี้พระคุณเจ้าก็ยังเจริญสวดพระพุทธชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลในการ
คิดว่าคนที่อยู่เขา
รอ สร้างรูปพระศรีอริยเมตไตรปางโปรดสรรพสัตว์
เอาพี่นัท
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
ครับขณะนี้หลวงปู่ก็กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์ ลงไปณที่ เบ้าหล่อ นะครับที่ได้ประกอบพิธี หล่อ ไปอยู่นะครับ ครับและเป็น ความโชคดีของพี่น้องนะครับที่เราได้มาร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้ นะครับ รูปพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐาน สักการะของบูชาของพี่น้องประชาชนไปชั่วนานนะณที่วัดอ้อน้อย ครับสำหรับพี่น้องที่กำลังชมไปทางผ่านสถานีช่องอิสระธรรมนะครับภาพที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพที่องค์หลวงปู่พุทธอิสระกำลังประพรมน้ำนะครับหลังจากที่ได้ประกอบพิธี เท ทอง หล่อพระศรีอริยเมตไตรนะครับมาโปรดสรรพสัตว์ สำหรับพี่น้องนะครับที่ อยู่ด้านนอกๆนะครับที่ยังไม่ได้อยู่หน้าตรงฐานที่หล่อพระ นี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบนะครับว่าองค์หลวงปู่นะครับและกำลัง กมล